สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับเรามาติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีความชัดเจนออกมาแบบสุดๆเลยล่ะครับสำหรับการเดินทางไปแข่งขัน VNL ในสนามแรกที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับและก็จะต้องเจอกับคู่แข่งระดับพระกาฬเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์เบลเยียมตุรกีหรือแม้กระทั่งฝรั่งเศสเองก็ตามก็ถือว่าเหนื่อยๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับซึ่งโค้ชอ๊อดครับล่าสุดเปิดเผยแล้วแบบเด็ดขาดเลยนะครับในการเตรียมทีมครั้งนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องพร้อมในการเก็บตัวและเดินทางเข้าสู่การแข่งขันที่สำคัญข่าวดีตัวหลักได้ไปนะครับไม่ใช่แค่14คนสุดท้ายแล้วแต่เป็น18คนครับเพราะว่าอะไรครับโค้ชอ๊อดมีเหตุผลในการสนับสนุนตรงนี้แต่ถือว่าเป็นข่าวดีแบบสุดๆกันเลยทีเดียวส่วนใครจะเพิ่มเติมเนี่ยในการที่จะเข้าร่วม18คนนี้โค้ชอ๊อดบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประกาศรายชื่อออกมาส่วนทางด้านของค่าลิขสิทธิ์นะครับในการติดตามวอลเลย์บอลตอนนี้ล่าสุดสามารถคุยลดราคาลิขสิทธิ์ลงได้แล้วเหลือเพียงแต่ว่าเอกชนเจ้าไหนจะมาสนับสนุนและก็มาถือลิขสิทธิ์ตรงนี้อาจจะต้องรอ last minute หรือว่านาทีสุดท้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คืออัชราพรคงยศออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะครับถึงความพร้อมของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยทั้งหมดนี้เดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์กันแบบจุกๆกันได้เลยครับ
ส่วนของเทคนิคและก็แท็กติกตอนนี้เราพยายามที่จะทำให้ทีมเนี่ยมีความสมดุลและก็มีความสมบูรณ์มากที่สุด คือคุณภาพทางด้านแท็กติกคุณภาพเทคนิคเนี่ยเนื่องจากว่าทีมที่เราไปแข่งขันเนี่ยมันเป็นทีมในระดับ World Class เป็นทีมที่มี performance สูงมากนะถ้าท่านได้ชม2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเขาก็ลง friendly match กันนะต้องเป็นคุณภาพที่ดีนะคุณภาพในการเล่นที่ดีมาก และเราจะต้องเจอกับทีมพวกนี้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะว่า ทีมคู่แข่งขันของเราเนี่ยแข็งแกร่งมาก เราก็พยายามที่จะ โฟกัสในความจำเป็นที่เราจะต้องฝึกซ้อมเตรียมนักกีฬาของเรา ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของเทคนิคและยุทธวิธีมาก ก็ต้องระมัดระวังของสุขภาพนะครับ ตั้งแต่นี้ไปจนถึงเดินทางก็คือเรื่องของการเจ็บป่วย ตอนนี้ มีสถานการณ์โควิดเริ่มแพร่ระบาดมากขึ้น เราจะต้องระมัดระวังนักกีฬาเรา และตอนนี้ก็มีฝนตกด้วยนะ ก็พยายามที่จะป้องกันไม่ให้เจ็บป่วยนะครับ ถ้าเจ็บป่วยเนี่ยต่อให้เราซ้อมดีขนาดไหนแล้วไม่ได้ลงไปแข่งเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เลยนะซึ่งตอนนี้ตัวนักกีฬาเองทุกคนก็ดีแล้วก็สตาฟโค้ชก็ดีเนี่ยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ เราต้องเตรียมตัวของเราให้ดี ส่วนเรื่องของการเตรียมตัวเรื่องเทคนิคเนี่ยเราทำกันเข้มข้นในทุกวันนะครับ ที่จะเตรียมตัววันนี้ เราจะเตรียมตัวแข่งกับทีมฝรั่งเศสนะวันถัดไปเราก็เริ่มย้อนมาเป็นฝรั่งเศส เป็นตุรกีเป็นเบลเยียม แล้วก็เป็นโปแลนด์นะครับ อันนี้คือ ความพร้อมของการเตรียมตัวของพวกเรานะครับ ในส่วนของการเดินทางเนี่ยเราตัดสินใจแล้วนะครับเราจะเดินทางไป วันศุกร์นี้ก็เราไปล่วงหน้าก่อน3วันนะครับเราจะเดินทางวันที่30นะซึ่งทางท่านนายกสมาคมได้มอบหมายให้คุณฝนคุณนะครับได้ติดต่อประสานกับทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนเราจะไปฝึกซ้อมก่อนนะโดยที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนก็ตอบรับเรามาแล้วนะว่า จะดูแลทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรา3วันนะครับผมก็ถือโอกาสนี้กับท่านนายกต้องขอบคุณทางสมาคมวอลเลย์บอลจีนด้วยโดยเราจะไปฝึกซ้อมที่สโมสรปักกิ่งนะครับเราจะไปฝึกซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับก็มีการเตรียมการไว้เรียบร้อยว่าเราจะไปซ้อมปรับตัวปรับสภาพร่างกายให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเตรียมตัวกันตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงวันที่3แล้วก็เตรียมที่จะแข่งขันกับทีมโปแลนด์ในวันที่4นะครับจริงเราอยากจะชนะให้มากที่สุดนะครับจะชนะกับทุกทีมหรือว่าได้เซต ได้ให้นักกีฬาของเราเนี่ยได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ให้มากที่สุดนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความสุขของทีมนะครับการที่เราเตรียมตัวของเราในคุณภาพร่างกายก็ดีคุณภาพจิตใจคุณภาพเทคนิคคุณภาพแทคนิคเวลาไปแข่งขันนะครับเราต้องใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มากที่สุดก็อยากให้นักกีฬาของเราเนี่ยได้แสดงขีดความสามารถสูงสุดของนักกีฬาของเราอันนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายที่เราอยากจะทำนะครับแต่ว่าชัยชนะที่จะแข่งขันเนี่ยเราอยากชนะทุกทีมอยู่แล้วแต่ว่าเขาก็ไม่อยากแพ้เรามันก็เป็นเรื่องของกีฬาว่าความพยายามที่จะเอาชนะของแต่ละทีมเนี่ยเราได้เตรียมตัวกันอย่างดีหรือเปล่าเราได้เตรียมร่างกายเราดีไหมเราเตรียมเทคนิคไหมนักกีฬาทุกคนก็ได้เตรียมตัวอย่างดีทำเวิร์กช็อปได้พูดคุยกันได้ดูคอมพิวเตอร์ได้ analyze อย่างแมตช์3วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ไปศึกษาร่วมกับสตาฟโค้ชเดี๋ยว 4-5 วันนี้แหละครับจะ มาพูดคุยกันแล้วก็มาวางแผนที่จะแข่งขันกันให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ที่เราศึกษามาดูมากับที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้มีตัวผู้เล่นเปลี่ยนแปลงไหมมีใครที่ยังเหมือนเดิมมีใครที่เป็นตัวโดดเด่นที่ควรจะต้องจับตาเป็นพิเศษนะเราก็ไปว่ากันในเกมการแข่งขันเราก็อยากพยายามที่จะ เอาชัยชนะให้มากที่สุดแล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยนั่นแหละคือเป้าหมายของเรานะครับ อัปเดตรายชื่อเนี่ยก็เดี๋ยวขอเป็นน่าจะเกิดก่อนเดินทางนะครับขอเวลาตัดสินใจนิดนึงตอนนี้ก็มันก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับประมาณ20กว่าคนนะครับเราก็จะพิจารณาคนที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดที่จะไปน่าจะประมาณ วันพุธน่าจะโอเคแล้วพุธหรือพฤหัสนี้นะครับวันพฤหัสเราจะซ้อมครั้งสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นวันนั้นครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางโค้ชทางสตาฟแล้วก็ทางเพื่อนๆให้โอกาสได้เป็นกัปตันทีมในครั้งนี้
พอได้เป็นกัปตันแล้วมันมีความกดดันมากขึ้นไหมครับในการที่นำทีมไปแข่งขันในครั้งนี้
หนูไม่ได้รู้สึกว่ากดดันค่ะ เพราะว่าเรามี เพื่อนพี่ๆที่เขาเคยเป็นกัปตันทีมมาก่อนแล้วเขาให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การ support ให้การช่วยเหลือที่ดีมากๆค่ะ คือเราเดินไปด้วยกันเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยไม่ได้เกิดความกดดันหรือเกิดอะไรที่มันแบบนอกเหนือไปจากนี้ ก็เราจะเล่นวอลเลย์บอลด้วยความสุขค่ะ เล่นด้วยรอยยิ้ม เล่นด้วยความสุข เล่นด้วยความสนุกสนาน แต่ก็มีความตั้งใจค่ะ ใช่ค่ะ
การซ้อมช่วงโค้งสุดท้ายเป็นไงบ้างครับเดียวครับ
ก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะแบบเป็นทีมอย่างเป็นระบบแล้ว อาจารย์ออสเขาก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ จะมีการปะทะมากขึ้น ที่มันเหมือนรูปแบบจริงมากขึ้นในการแข่งขันอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงกับการเจอโปแลนด์ครับเพราะว่าเราก็เคยชนะมาด้วยเหมือนกัน ครับไง
อย่างที่เรารู้ค่ะว่าโปแลนด์เป็นทีมที่เขาใหญ่เขาสูงมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำจุดเด่นของเราให้ดีค่ะ แล้วก็รักษาจุดด้อยของเราให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อที่จะไปอุดช่องโหว่ ของเราแล้วก็พยายามทำลายล้างอะไรที่เขาแบบเหมือนเขาเรียกว่าจุด weak ของเขาให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าเกมก็น่าจะไปจะทำเขาเรียกว่าน่าจะออกมาในรูปแบบที่ดีค่ะ
ในส่วนของ VNL การถ่ายทอดสด เนี่ยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดที่ ก็ก่อนอื่นก็ต้อง เห็นใจนะครับแล้วก็เข้าใจถึงความต้องการหรือว่าเข้าใจถึงจิตใจของชาวไทยหรือแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับที่อยากจะได้เห็น ทีมน้องๆนะครับลูกหลานเราซึ่งไปเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่ง VNL ในต่างประเทศแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีหรือออนไลน์นะครับในบ้านเราแต่โดยที่เรื่องของการถ่ายทอดสดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีและออนไลน์ มันเป็นลิขสิทธิ์นะครับของสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกเป็นลิขสิทธิ์ของวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับซึ่งเราไม่สามารถจะไปยุ่งเกี่ยวได้นะครับก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ผู้ที่จะ ถือลิขสิทธิ์ก็คือวอลเลย์บอลเวิลด์กับทางผู้ที่จะ รับสัญญาณมาถ่ายทอดนะครับก็คงต้องตกลงกันคุยกัน สมาคมจะทำได้ก็เพียงแต่ว่า อาจจะช่วยถ้าจะให้เราช่วยก็คือช่วยเจรจาขอลดหย่อนค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ว่าโดยจริงๆเราก็ไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจเพื่อได้เข้าใจตรงกันในประเด็นนี้นะครับ
ครับครับอยากให้อธิบายหน่อยมีแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนเข้าใจผิดว่าการที่เราไม่ได้เป็นเจ้าภาพทำให้ค่าลิขสิทธิ์มันแพงขึ้นอยากให้อธิบายเรื่องนี้
ก็ในส่วนของลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยในการถ่ายทอดเนี่ยนะครับสมาคมไม่รู้เลยนะครับว่าเขาณวันนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเท่าไหร่เพราะสมาคม ทางวอลเลย์บอลเวิลด์ไม่ได้บอกเราเลยไม่ได้ประสานอะไรเราทั้งสิ้นเป็นเรื่องที่การติดต่อกันเองนะครับระหว่างวอลเลย์บอลเวิลด์กับทางสื่อนะครับที่จะ มีการต่อรองกันหรือว่า การที่จะพูดคุยกันนะครับในค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดตรงนั้นหรือรวมทั้งในต่างประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปเราก็ไม่รู้นะครับเพราะเราก็ไม่ได้มาบอกอะไรเราเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่เขาจะประสานงานกันเองนะครับ
โค้งสุดท้ายก่อนจะเริ่มแข่งขันครับ จะมีการช่วยเจรจาเพื่อลดค่าลิขสิทธิ์เพื่อจะมีช่องไหนๆเขาซื้อไปได้ไหมครับ
ก็อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ทางช่อง หรือว่าผู้ที่สนใจนะฮะจะถ่ายทอดสด ถ้าคิดว่าทางสมาคมมีศักยภาพหรือว่าจะขอความร่วมมือให้เราได้ช่วยเจรจากับทางวอลเลย์บอลเวิลด์ทางสมาคมก็พร้อมนะครับเพราะเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่นะครับก็น่าที่จะพูดคุยกันได้บ้างนะฮะพูดคุยกันได้บ้างแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าจะไป มีบทบาทอะไรกับเขานะครับแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราได้ช่วยเจรจาก็เขาอาจจะได้เห็นใจนะครับหรือว่าลดค่าลิขสิทธิ์ได้บ้างซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าสมาคมพร้อมครับที่จะได้ช่วยเป็นสื่อกลางสำหรับการเจรจาให้ครับ